พอดแคสต์เกษตรบ้านเรา อี พี ยี่สิบเจ็ด ตอนพืชไม่โกหกเรา รากดี ดอกดก สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเกษตรบ้านเรา ตอนใหม่ของซีรีส์พืชไม่โกหกเรา วันนี้ อี พี ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ตอนนี้ชื่อว่า รากดีดอกดก ฟังชื่อแล้วก็รู้เลยว่าเราจะคุยกันเรื่องรากพืช โดยเฉพาะดาวเรืองที่หลายคนปลูกขายกันอยู่
สวัสดีค่ะทุกคน นุกกี้เองค่ะ วันนี้จะมาคุยกับพี่นุกเรื่องรากพืชคือหัวใจของความงาม ฟังดูเหมือนคำหวาน แต่จริงๆแล้วมันคือหัวใจของการปลูกดาวเรือง ให้ดอกใหญ่ สีสด ขายได้ราคาดีเลยนะคะ
ใช่เลยน้องนุกกี้ รากดีดอกถึงจะดี ถ้ารากเน่า รากขด ดินแน่นน้ำขัง ดอกก็ไม่สวย ไม่โต ไม่สด ขายไม่ได้ ราคา เสียเวลา เสียต้นทุน เสียใจอีกต่างหาก
แล้วรากดีมันต้องเป็นยังไงคะพี่นุก
รากดีต้องเดินดี หมายถึง รากเดินลงดินได้ลึก แตกแขนงดี ไม่ขดอยู่ในถุง ไม่เน่า ไม่โดนเชื้อรา รากขาวสะอาด ไม่ดำ ไม่กลิ่นเหม็น
แล้วเราจะดูแลยังไงให้รากเดินดีคะพี่นุก
เทคนิคง่ายๆเลยครับ ปลูกในดินร่วนซุย ระบายน้ำดีไม่แฉะ อย่ารดน้ำเยอะเกินไปโดยเฉพาะช่วงเช้า ถ้าดินยังชื้นอยู่ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ผสมแกลบดำหรือขี้วัวหมัก จะช่วยให้ดินโปร่ง รากเดินง่าย ก่อนปลูกควรแช่รากด้วยน้ำยาป้องกันเชื้อรา เช่นไตรโคเดอร์มาหรือ อี เอ็ม ถ้าปลูกในถุงควรเปลี่ยนถุงให้ใหญ่ขึ้นก่อนรากขด หรือปลูกลงแปลงเลยจะดีที่สุด
แล้วถ้ารากเริ่มเน่าหรือขดแล้ว มีวิธีแก้ไหมคะ
ถ้าเน่าต้องรีบถอนออกมา ตัดรากเน่าทิ้ง แล้วแช่ยาฆ่าเชื้อราอ่อนๆก่อนปลูกใหม่ ถ้าขดต้องคลายรากเบาๆก่อนลงดิน อย่าปลูกทั้งก้อนรากขด เพราะมันจะไม่เดินต่อ
ฟังแล้วเข้าใจเลยว่า รากคือหัวใจของต้นดาวเรือง ถ้ารากดี ดอกก็จะใหญ่ สีสด ขายได้ราคาดีจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับพี่น้อง อย่ามองข้ามรากเด็ดขาด เพราะพืชไม่โกหกเรา ถ้ารากดี ดอกจะบอกเราเอง
ก่อนจบรายการฝากไว้หน่อยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาดาวเรือง หรืออยากปลูกดาวเรืองให้ได้ผลดี
กาวดาวเรืองยินดีให้คำปรึกษาเรื่องดาวเรืองทุกเรื่องครับ จำหน่ายเมล็ดและต้นกล้าดาวเรืองคุณภาพดี รับซื้อดาวเรืองจำนวนมาก รับลูกสวนทั่วประเทศ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก หก เก้า สาม ห้า สอง สอง นุกเองครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับเรื่องเกษตรดีๆ ที่ฟังแล้วทำตามได้จริงค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านขอให้รากดีดอกดกกันทุกสวนครับ